มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พี่เบิร์ด ธงไชยเศร้าใจมาก เปิดใจปมสาวแสบในตำนานกลับมาอีกแล้ว จากที่มีสาวชื่อฟ้า เคยมีคดีแอบอ้างเป็นเลขาของคุณหนุ่มกรรชัยมาหลอกเงินผู้เสียหาย และพาออกโหนกระแสได้รับประกันตัวแล้วก็หลอกเงินคนอื่นอีกนะคะ โดยครั้งนี้แอบอ้างเป็นตัวแทนของค่ายดัง จะพาผู้เสียหายไปเล่นละครบทลูกของพี่เบิร์ด ธงไชย ซึ่งมีผู้เสียหายไปร้องเรียนสายไหมต้องรอดค่ะ วันนี้นะคะ 13 สิงหาคมได้มาเปิดใจในรายการโหนกระแส และมีบางช่วงบางตอนนะคะ โฟนอินถึงพี่เบิร์ดถามพี่เบิร์ดไปเล่น Club Friday จะมีลูกจริงหรือเปล่า ประชาชนอยากจะฟังมากครับ ตอนนี้พี่เบิร์ดเองบอกว่าพี่เองไม่ได้เล่นอะไรเลยครับ พี่เล่นคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยครับ ความรู้สึกที่โดนแอบอ้างไปหลอกคนอื่นเศร้าใจมาก น้องๆเอ้ย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกลูก อย่าไปว่าเขาเลยนะ เขาหลอกได้ เขาหลอกไป วันหนึ่งเขาก็โดนหลอกเอง มันเป็นกงกรรมกงเกวียนนะลูก แต่ว่าเรามีหน้าที่อะไรตอนนี้ทำให้ดีที่สุด เรียนก็คือเรียนให้ดีที่สุด ถามพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มได้มาฟรีๆไหม พี่เบิร์ดได้มาฟรีๆไหมก็ไม่นะครับ มันแลกด้วยเวลาทั้งนั้น แลกด้วยประสบการณ์ น้องตั้งใจเรียนนะ เรื่องนี้พี่เบิร์ดอยากจะฝากสังคมให้ระวังให้ดีนะครับ เรารักครอบครัวแค่ไหน ครอบครัวเราประกอบไปด้วยอะไร คนไทยด้วยกันโดนมิจเยอะแยะ มีอะไรพูดกันตรงๆ ขอกันดีกว่า อย่าหลอกกันนะครับ ทางนี้พี่เบิร์ดยืนยันว่าไม่ได้เล่น Club Friday นะคะ พี่เบิร์ด ธงไชยเศร้าใจเปิดใจปมสาวแสบในตำนานกลับมาอีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ